พี่น้องครับมื้อนี้บักตับเดียวได้ปลาลิ้นหมามาครับพี่น้อง ปลาลิ้นหมาครับ ใส่กำลังงามๆครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดผัดฉ่าปลาลิ้นหมาครับพี่น้อง ผมก็บ่เคยกินคือกันพี่น้องนี่ครั้งแรกเลยครับก็สิลองเฮ็ดเบิ่งครับส่วนพวกนี้ก็หั่นไว้แล้วครับเดี๋ยวสิเอาไปทอดก่อนแล้วก็สิเอามาเฮ็ดผัดฉ่าปลาลิ้นหมาครับพี่น้อง ไปพี่น้องเอาปลาไปทอดก่อนครับ
ตะวันส่องสายแดดฉายลงมาทาบทาทิวทุ่ง
เริ่มสุกแล้วครับพี่น้องเริ่มเหลืองแล้ว
แผ่วลมผ่านโรยเหมือนโปรยกลิ่นปรุงดอกฟางหอมลอยดอกยาดาววับวาวทางเกลื่อนเหมือนดังหยาดพลอย
ใกล้สิได้ที่แล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับปลาสุกได้ที่แล้วครับวันนี้ ตักออกไปพักไว้ให้ มันเย็นครับ
แต่นิดต้องน้อยเรามานี่รวงพลูพลัดพลายลงดิน
กำลังเหลืองพอดีเลยพี่น้องคุณนะ
จะอยู่แดนไหนสุดฟ้าแสนไกลคะนึงถึงถิ่น
อ่ะพี่น้อง เริ่มผัดกันเลยครับนี่ครับเครื่องเคียง พริกกระเทียมเตรียมไว้แล้วครับ
ได้แดนแผ่นดินที่เราจากมาเนิ่นนานแสนนา
พริกไทยอ่อน แล้วก็ยังล่ะตั้งโอกระชายใบมะกรูดฉีกครับพี่น้อง
น ดอกยางามงดงามดังก่อนหรือร้อนรวงรา
ก็เริ่มผัดกันเลยครับ พี่น้อง
แดดร้อนดินแรงลมละงมแผ่วผ่านบ้านนาป่าเขา
พริกกระเทียมลงไปผัดก่อนเลยครับ ใส่ซอสหอยลงไปครับ ซีอิ๊วขาวครับ ลงไปเลย ซอสฝาเขียวตามไปครับ น้ำตาลลงไปเลย ผงนัวตามลงไป ผงปรุงรสพี่น้อง ใส่ลงไป
ทุ่มกายทุ่มใจเข้าโหมแรงไฟหัวใจแรงเรา ยิ่งสร้างยิ่งทำ
กระชายลงไปเลยพี่น้อง
ระกำหนักเบาดิ้นรนหนทา
พริกไทยอ่อน
งเจ้ามิ่งขวัญยิ่งวันยิ่งเดือนยิ่งเลื่อนยิ่งลาง ทอดทิ้งทุ่งร้างวันและวันผ่านเลือนเหมือนเดินทางไกล
ใบมะกรูดฉีก
ตะวันส่องแสงสาดแสงลงมาทาบท่าทางใหม่ รวมจิตรวมใจก้าวไปก้าวไปฝ่าภัยร้อยผ่าน
ปลาลงไปผัดเลยพี่น้อง คลุกเคล้ามันเข้ากัน
มิ่งขวัญเอ่ยหัวใจเรามันเหมือนทานตะวัน
พริกชี้ฟ้าซอยลงไป
เจิดแสงแรงฟันราวระวีตะวันสีทองส่องใจ
ตั้งโอลงไป
เจิดแสงแรงฟันราวระวีตะวันสีทองส่องใส เจิดแสงแรงฟันราวระวีตะวั
เรียบร้อยพี่น้องตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
น สีทองส่อง ใส
เรียบร้อยครับพี่น้อง ผัดฉ่า ปลาลิ้นหมาครับพี่น้อง เป็นไงครับสีสันหน้าตาเป็นตะกินบ่ครับ ผัดฉ่าปลาลิ้นหมาครับพี่น้อง มาครับแซ่บๆน้องกันครับแซ่บๆกับบักตับเดียวพี่น้อง มาพี่น้องมา โอ้ยพี่น้องเป็นยังไงครับเป็นตาแซ่บบ่ครับ ผัดฉ่าปลาลิ้นหมาครับ ปลาลิ้นหมาหรือว่าปลาตาเดียวนะพี่น้องผมก็บ่เคยกินครับนี่เทื่อแรกพี่น้อง เฮ็ดเทื่อแรกครับแล้วก็สิกินเทื่อแรกคือกันครับ สีสันหน้าตาพี่น้องเบิ่งครับ เป็นตากินบ่ครับพี่น้อง